ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่างตี๋ร้านสมายทีนะครับ วันนี้ผมก็ จะมาแก้อาการตัวนี้เป็น Macbook Pro Retina นะครับ 13 นิ้ว ปี 2015 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอาการที่ทัชแพดใช้ไม่ได้นะครับ ทัชแพดและคีย์บอร์ดนะครับ ถึงจะใช้ได้ก็ เดี๋ยวก็จะมีอาการใช้งานไม่ได้นะครับ กดเปิดเครื่องได้นะครับ Caps Lock ไม่ติดนะครับ trackpad ใช้งานไม่ได้นะครับ คีย์บอร์ดก็จะกดไม่ได้นะครับผม กดไม่ได้เลย ก็คือจะไม่ขึ้นตรงนี้เลย trackpad ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ต่อไปก็ปิดเครื่องก่อนครับ อันดับแรกก็ขันน็อตฝาหลังนะครับ พอได้น็อตฝาหลังแล้วก็ถอดฝาหลังออกมาก่อนนะครับ ไปก็มาขันฝาครอบเดี๋ยวถอดขั้วแบตออกก่อนนะครับ แบตเตอรี่ อัน spark นะครับ ปัดตรงนี้ให้หน่อย ขันฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ ฝาครอบ สายแพรนะครับ ตัวนี้นะครับที่ต้องการเปลี่ยนนะครับ อาการก็คือใช้งานไม่ได้สายตัวนี้เสียนะครับ ถอดซ็อกเก็ตออกครับ ไปก็มาถอดสายแพรตรงด้านล่างนะครับ ประมาณนี้ ถอดตัวครอบนะครับออกมาด้วย ใส่สายแพรเส้นใหม่เข้าไป เราก็เทสกันก่อนนะครับ เดี๋ยวกันภาพ ครอบไว้ก่อน ไปก็ล็อกสายแพรนะใส่แบตเตอรี่ เทสก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่า Caps Lock ติดแล้วนะครับผม เมื่อกี้ก็จะเป็นการ trackpad ใช้ไม่ได้แต่ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลองเข้า user ดูกันนะครับ ก็เข้าหน้าหลักได้เลยนะครับผม ที่เหลือก็ประกอบเครื่องได้เลยนะครับ สุดท้ายผมก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ใครที่มีปัญหาอาการประมาณนี้ก็ติดต่อถามได้เลยร้านสมายที่มี3สาขานะครับ สาขาแรกเมกะบางนาครับ สาขาที่2 Terminal Asok ครับ สาขาที่3 Union Mall นะครับ ครับ สวัสดีครับ